จักรวาลเต็มไปด้วยดวงดาวหลากหลายขนาดหลากหลายประเภท ดาวที่ใหญ่ที่สุดเรียกว่า Hypergiant ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเรา ไม่เพียงเท่านั้นมันยังมีความแปลกประหลาดอีกด้วย ดาว Hypergiant มีความสว่างมากเป็นพิเศษและมีมวลมหาศาลมากพอที่จะสร้างดาวฤกษ์ได้เป็นล้านดวง เมื่อดาวเหล่านี้ถือกำเนิดขึ้น พวกมันจะรับมวลสารทั้งหมดที่มีอยู่ในบริเวณนั้นและใช้ชีวิตอย่างรวดเร็วและร้อนระอุ ดาว Hypergiant ถือกำเนิดขึ้นผ่านกระบวนการเดียวกันกับดาวฤกษ์ดวงอื่นๆและส่องแสงในลักษณะเดียวกัน แต่เหนือสิ่งอื่นใด พวกมันแตกต่างจากพี่น้องที่มีขนาดเล็กกว่ามาก ดาวฤกษ์ Hypergiant ได้รับการระบุแยกจากดาวฤกษ์ supergiant ดวงอื่นๆ เนื่องจากดาวฤกษ์เหล่านี้มีความสว่างมากกว่าอย่างเห็นได้ชัด นั่นก็คือมีความส่องสว่างมากกว่าดาวดวงอื่นๆ การศึกษาเกี่ยวกับปริมาณแสงที่ดาวฤกษ์เหล่านี้ปล่อยออกมา ยังแสดงให้เห็นอีกด้วยว่า ดาวฤกษ์เหล่านี้สูญเสียมวลอย่างรวดเร็ว โดยปกติแล้วดาวฤกษ์ทุกดวงก่อตัวขึ้นในกลุ่มก๊าซและฝุ่น ไม่ว่าดาวฤกษ์จะมีขนาดเท่าใด กระบวนการนี้ก็กินเวลาหลายล้านปี และในที่สุดดาวฤกษ์ก็จะเริ่มทำงาน เมื่อเริ่มหลอมไฮโดรเจนที่แกนกลาง นั่นคือช่วงเวลาที่ดาวฤกษ์จะเข้าสู่ช่วงวิวัฒนาการที่เรียกว่าลำดับหลัก คำนี้หมายถึงแผนภูมิวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ที่นักดาราศาสตร์ใช้เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตของดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์ทั้งหมดใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในลำดับหลัก โดยจะหลอมไฮโดรเจนอย่างสม่ำเสมอ ยิ่งดาวฤกษ์มีขนาดใหญ่และมีมวลมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งใช้เชื้อเพลิงหมดเร็วขึ้นเท่านั้น เมื่อเชื้อเพลิงไฮโดรเจนในแกนกลางของดาวฤกษ์หมดลง พวกมันก็จะออกจากลำดับหลักและวิวัฒนาการไปเป็นประเภทอื่น ความแตกต่างที่สำคัญจะเกิดขึ้นเมื่ออายุขัยของดาวฤกษ์นั้นสิ้นสุดลง ซึ่งขึ้นอยู่กับมวลของดาวฤกษ์แต่ละดวง อย่างดวงอาทิตย์ของเราก็จะสิ้นสุดอายุขัยในฐานะเนบิวลาดาวเคราะห์ และปล่อยมวลของดาวฤกษ์ออกไปสู่อวกาศในเปลือกของก๊าซและฝุ่น เมื่อเราได้ศึกษาเกี่ยวกับดาวยักษ์ใหญ่และชีวิตของพวกมัน สิ่งต่างๆก็เริ่มน่าสนใจมากขึ้น การสิ้นสุดของพวกมันอาจจะเป็นหายนะที่น่ากลัวมาก เมื่อดาวที่มีมวลมากเหล่านี้ใช้ไฮโดรเจนจนหมด พวกมันก็จะขยายตัวจนกลายเป็นดาวยักษ์ใหญ่ ดวงอาทิตย์ของเราก็จะเป็นแบบเดียวกันนี้ในอนาคต แต่ในระดับที่เล็กลงมาก สิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงไปภายในดาวเหล่านี้เช่นกัน การขยายตัวเกิดขึ้นเมื่อดาวเริ่มหลอมรวมฮีเลียมเป็นคาร์บอนและออกซิเจน ซึ่งจะทำให้ภายในดาวนั้นร้อนขึ้น ในที่สุดก็จะทำให้ภายนอกขยายตัว กระบวนการนี้จะช่วยให้ดาวไม่ยุบตัวลงแม้ว่าดาวจะร้อนขึ้นก็ตาม ในช่วง supergiant ดาวฤกษ์จะแกว่งไปมาระหว่างสถานะที่ต่างกัน โดยจะเป็น supergiant สีแดงอยู่พักหนึ่ง จากนั้นเมื่อเริ่มรวมองค์ประกอบอื่นๆเข้าด้วยกันที่แกนกลาง ก็อาจจะกลายไปเป็น supergiant สีน้ำเงิน ในช่วงระหว่างนั้นดาวฤกษ์ดังกล่าวอาจปรากฏเป็น supergiant สีเหลืองได้เช่นกัน เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลง สีที่ต่างกันก็เกิดจากความจริงที่ว่าดาวฤกษ์ขยายขนาดขึ้นเป็นหลายร้อยเท่าของรัศมีดวงอาทิตย์ของเราในช่วง supergiant สีแดง และเหลือเพียงน้อยกว่า ยี่สิบห้า เท่าของรัศมีดวงอาทิตย์ในช่วง supergiant สีน้ำเงินนั่นเอง ในช่วงที่ดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ที่สุดนี้ พวกมันจะสูญเสียมวลค่อนข้างเร็ว จึงทำให้มีความสว่างมาก ดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ที่สุดบางดวงมีความสว่างมากกว่าที่คาดเอาไว้ และนักดาราศาสตร์ก็ได้ศึกษาดาวฤกษ์เหล่านี้อย่างละเอียดมากขึ้น เนื่องจากมีมวลและความสว่างสูง ดาวฤกษ์ Hypergiant จึงมีอายุเพียงไม่กี่ล้านปี ซึ่งนับว่าอายุขัยของมันค่อนข้างสั้น พวกมันเผาผลาญไฮโดรเจนหมดอย่างรวดเร็ว ในที่สุดแกนกลางของดาวยักษ์ใหญ่นี้ก็จะหลอมรวมธาตุที่หนักขึ้นเรื่อยๆ จนแกนกลางกลายเป็นเหล็กเกือบทั้งหมด เมื่อถึงจุดนั้นก็จะต้องใช้พลังงานมากขึ้นในการหลอมรวมธาตุเหล็กให้เป็นธาตุที่หนักกว่า การหลอมรวมจะหยุดลง อุณหภูมิและแรงดันในแกนกลางที่ยึดส่วนที่เหลือของดาวไว้ซึ่งเรียกว่าสมดุลไฮโดรสแตติก หรือก็คือแรงดันภายนอกของแกนกลางที่ผลักไปต้านแรงโน้มถ่วงของชั้นต่างๆที่อยู่เหนือมัน จะไม่เพียงพอที่จะหยุดส่วนที่เหลือของดาวไม่ให้ยุบตัวลง สมดุลนั้นหมดสิ้นไปแล้ว ดาวจะพังทลายลงอย่างรุนแรง ชั้นบนที่พังทลายจะชนกับแกนกลางซึ่งกำลังขยายตัว จากนั้นทุกอย่างจะดีดกลับออกมา นั่นคือสิ่งที่เราเห็นเมื่อเกิดซูเปอร์โนวา ในกรณีของซูเปอร์โนวาขนาดใหญ่ การสิ้นสุดของดวงดาวที่ร้ายแรงนั้นไม่ใช่แค่ซูเปอร์โนวาเท่านั้น แต่มันจะกลายเป็นไฮเปอร์โนวา ซึ่งจะเกิดการระเบิดของรังสีแกมมา เป็นการระเบิดที่รุนแรงอย่างน่าเหลือเชื่อจะเกิดเป็นเศษซากดาวจำนวนมหาศาลและรังสีที่รุนแรง ปัจจุบันดาวฤกษ์ อาร์ หนึ่งสามหก เอ หนึ่ง ถือเป็นดาวฤกษ์ที่มีมวลมากที่สุดในจักรวาล ดาวดวงนี้มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราถึง สองร้อยหกสิบห้า เท่า นักดาราศาสตร์ยังคงพยายามทำความเข้าใจว่าดาวฤกษ์ชนิดนี้มีอยู่ได้อย่างไร มันส่องสว่างมากที่สุดด้วยมวลเกือบ เก้า ล้านเท่าของดวงอาทิตย์ของเรา แถมยังเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มซูเปอร์คลัสเตอร์ในเนบิวลาทารันทูล่า ในกลุ่มเมฆแมกเจลแลนใหญ่ ซึ่งเป็นที่ตั้งของดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ดวงอื่นๆในจักรวาลด้วย ถัดมาคือดาวฤกษ์ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง อี มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่า ปัจจุบันเรายังทราบข้อมูลเพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับดาวดวงนี้ แต่ขนาดอันมหึมาของมันก็ทำให้เราไม่อาจมองข้ามได้ ต่อมาคือ เอช ดี สองหกเก้าแปดหนึ่งศูนย์ ซึ่งพบในกลุ่มดาวโดราโด อยู่ห่างจากโลกเกือบ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปีแสง มีรัศมีประมาณ สิบแปดจุดห้า เท่าของดวงอาทิตย์ ให้ความสว่างมากกว่าดวงอาทิตย์ถึง สองจุดสอง ล้านเท่า นี่คือเนบิวลาดอกโบตันตั้งอยู่ในกลุ่มดาวคนยิงธนู เป็นดาวยักษ์สีน้ำเงินคล้ายกับดาว อาร์ หนึ่งสามหก เอ หนึ่ง นอกจากนี้ยังอาจเป็นหนึ่งในดาวฤกษ์ที่มีความสว่างมากที่สุด ด้วยความสว่างมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราถึง สามจุดสอง ล้านเท่า นอกจากจะมีมวล หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่าของมวลดวงอาทิตย์แล้ว ดาวดวงนี้ยังถือว่าเป็นดาวฤกษ์ที่ค่อนข้างใหญ่ โดยมีรัศมีมากกว่าดวงอาทิตย์ประมาณ หนึ่งร้อย เท่าเลยทีเดียว นี่คือดาว แอล บี วี หนึ่งแปดศูนย์หก สองศูนย์ มีข้อโต้แย้งอยู่พอสมควร เนื่องจากนักดาราศาสตร์บางคนอ้างว่ามันไม่ใช่ดาวดวงเดียว แต่เป็นระบบดาวคู่ มวลของระบบอยู่ที่ระหว่าง หนึ่งร้อยสามสิบถึงสองร้อย เท่าของมวลดวงอาทิตย์ของเรา นี่คือ เอช ดี เก้าสามหนึ่งสองเก้า เอ ดาวยักษ์สีน้ำเงินดวงนี้ติดอันดับดาวฤกษ์ที่ส่องสว่างมากที่สุดในทางช้างเผือก มันอาศัยอยู่ในเนบิวลา เอ็น จี ซี สามสามเจ็ดสอง และค่อนข้างอยู่ใกล้ดาวฤกษ์ยักษ์ดวงอื่นๆ ดาวดวงนี้อยู่ในกลุ่มดาวกระดูกงูเรือ ซึ่งเชื่อว่ามันมีมวลประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เท่าของมวลดวงอาทิตย์ และที่น่าสนใจก็คือวัตถุนี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบดาวคู่ โดยมีดาวฤกษ์คู่ที่มีมวล แปดสิบ เท่าของมวลดวงอาทิตย์ ภาพนี้คือ เอช ดี เก้าสามสองห้าศูนย์ เป็นดาวฤกษ์ที่มีมวลประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด เท่าของดวงอาทิตย์ของเรา อยู่ห่างออกไปประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปีแสง เรายังไม่ทราบข้อมูลอื่นใดเกี่ยวกับวัตถุนี้มากนัก แต่ขนาดของมันก็ใหญ่มากเช่นเดียวกัน วัตถุในระบบดาวคู่อีกชนิดหนึ่งคือ เอ็น จี ซี สามหกศูนย์สาม เอ หนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากโลกประมาณ สองหมื่น ปีแสง ในกลุ่มดาวกระดูกงูเรือ ดาวฤกษ์ที่มีมวล หนึ่งร้อยสิบหก เท่าของดวงอาทิตย์นี้ มีดาวข้างเคียงที่มีมวลมากกว่า แปดสิบเก้า เท่าของดวงอาทิตย์ นี่คือกระจุกดาวพิสมิส ยี่สิบสี่ ส่วนหนึ่งของเนบิวลา เอ็น จี ซี หกสามห้าเจ็ด เป็น Supergiant สีน้ำเงินที่แปรผันได้ เป็นส่วนหนึ่งของกระจุกดาวสามดวงที่อยู่ใกล้กัน ถือเป็นวัตถุที่มีมวลมากที่สุดและส่องแสงสว่างมากที่สุดในกลุ่ม โดยมีมวลระหว่าง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เท่าของมวลดวงอาทิตย์ ดาวฤกษ์ถือเป็นองค์ประกอบพื้นฐานอย่างหนึ่งของจักรวาล การทำความเข้าใจเกี่ยวกับการก่อตัวและวิวัฒนาการของดาวฤกษ์นั้นจึงเป็นเบาะแสสำคัญที่จะทำให้เราเข้าใจกาแล็กซี่และดาวเคราะห์ ดวงอาทิตย์ของเราเป็นตัวอย่างชั้นยอดให้เราได้ศึกษา นักดาราศาสตร์มีดาวเทียมหลายดวงที่ศึกษาดวงอาทิตย์ และพวกเขาก็รู้เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของดวงอาทิตย์มาเป็นเวลานานแล้ว ดวงอาทิตย์มีอายุกลางคนและอยู่ในช่วงกลางของช่วงชีวิตที่เรียกว่าลำดับหลัก ในช่วงเวลาดังกล่าว ดวงอาทิตย์จะหลอมไฮโดรเจนที่แกนกลางเพื่อสร้างฮีเลียม นักดาราศาสตร์จัดประเภทดาวฤกษ์เป็นกลุ่มโดยใช้ลักษณะเฉพาะเหล่านี้ ได้แก่อุณหภูมิ มวล องค์ประกอบทางเคมีและอื่นๆ ดวงอาทิตย์ของเราจัดอยู่ในกลุ่มดาววัยกลางคน ซึ่งอยู่ในช่วงอายุที่เรียกว่าแถบลำดับหลัก โดยพิจารณาจากอุณหภูมิ ความสว่าง มวล และองค์ประกอบทางเคมี ดาวฤกษ์เกือบทั้งหมดใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่บนลำดับหลักนี้ จนกระทั่งพวกมันได้ดับสลายไป คำจำกัดความพื้นฐานขององค์ประกอบดาวฤกษ์ในแถบลำดับหลักนั้น คือดาวฤกษ์ที่หลอมไฮโดรเจนเข้ากับฮีเลียมที่แกนกลาง ไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของดาวฤกษ์ จากนั้นดาวฤกษ์จะใช้ไฮโดรเจนสร้างธาตุอื่นๆ เมื่อดาวฤกษ์ก่อตัวขึ้น ก็เป็นเพราะกลุ่มก๊าซไฮโดรเจนเริ่มหดตัว หรือดึงเข้าหากันภายใต้แรงโน้มถ่วงทำให้ดาวฤกษ์ยุคแรกมีความหนาแน่นและร้อนจัดอยู่ในบริเวณใจกลางกลุ่มก๊าซ ซึ่งจะกลายเป็นแกนกลางของดาวฤกษ์ ความหนาแน่นในแกนกลางจะถึงจุดที่อุณหภูมิอย่างน้อย แปดถึงสิบ ล้านองศาเซลเซียส ชั้นนอกของดาวฤกษ์ก็จะกดทับแกนกลาง การรวมกันของอุณหภูมิและแรงกดดันนี้ทำให้เกิดกระบวนการที่เรียกว่าปฏิกิริยาฟิวชั่นนิวเคลียร์ ซึ่งเป็นจุดที่ดาวฤกษ์ถือกำเนิดขึ้น มวลมีบทบาทสำคัญในการกำหนดลักษณะทางกายภาพของดาวฤกษ์ นอกจากนี้ยังให้เบาะแสว่าดาวฤกษ์ดวงใดจะมีชีวิตอยู่ได้นานเพียงใดด้วย ยังบอกได้อีกว่าดาวฤกษ์ดวงนั้นๆจะดับลงไปอย่างไร ยิ่งมวลของดาวฤกษ์มีมากเท่าใด แรงกดดันจากแรงโน้มถ่วงที่พยายามจะยุบตัวดาวฤกษ์ก็จะยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น เพื่อต่อสู้กับแรงกดดันที่มากขึ้นนี้ ดาวฤกษ์จำเป็นต้องมีอัตราการหลอมรวมที่สูงขึ้น ยิ่งมวลมีมากเท่าใด แรงกดดันในแกนกลางก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น อุณหภูมิก็จะยิ่งสูงขึ้น และอัตราการหลอมรวมก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย ซึ่งก็จะกำหนดว่าดาวฤกษ์จะใช้เชื้อเพลิงหมดเร็วเพียงใด